ควีนอลิซาเบธของอังกฤษทรงเห็นชอบตั้งคามิล่าเป็นพระราชินี สวัสดีครับ FanFirst เปิดข่าวเล่าเรื่องคลิปนี้เรามีเรื่องราวในราชสำนักของประเทศอังกฤษมาบอกกัน จะเป็นอย่างไรรับฟังได้ในคลิป ก่อนไปฟังรายละเอียดจากข่าวฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และอย่าลืมสั่นกระดิ่งที่ช่องให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและจะได้ไม่พลาด คลิปดีๆด้วยกันต่อไป เรามาฟังรายละเอียดจากข่าวกันครับ สมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่2แห่งอังกฤษ มีพระราชประสงค์ให้คามิลาดัชเชสแห่งคอร์นวอลล์พระชายาในเจ้าฟ้าชายชาญมกุฎราชกุมารได้ขึ้นเป็นพระราชินีของอังกฤษ เมื่อเจ้าฟ้าชายชาลส์ได้ขึ้นสืบราชบัลลังก์ต่อจากพระองค์ เป็นการส่งสัญญาณให้ชัดเจนที่สุดแล้วสำหรับสถานะในอนาคตของพระสุนิสาหรือลูกสะใภ้นั่นเอง มีรายงานจาก AFP เมื่อวันอาทิตย์ที่ 6 กุมภาพันธ์ กล่าวว่าสมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่2แห่งอังกฤษ ซึ่งมีพระชนมพรรษา 95 พรรษา มีพระราชสารถึงชาวสหราชอาณาจักรเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาล่วงหน้าวันฉลองสิริราชสมบัติครบ 70 ปีในวันอาทิตย์ โดยพระองค์รับสั่งว่าหากเจ้าฟ้าชายชาลส์เสด็จขึ้นครองราชย์พระองค์ก็ทรงหวังว่าชาวอังกฤษจะให้การสนับสนุนพระราชโอรสและพระชายาในแบบเดียวกับที่ให้การสนับสนุนพระองค์ โดยทรงหวังว่าคาเมล่าจะได้เป็นพระราชินีหรือ Queen Consort ของอังกฤษ พระราชสารนี้เป็นการรับสั่งสนับสนุนพระสุนิสาหรือลูกสะใภ้องค์นี้อย่างเปิดเผย หลังจากคาเมล่าเคยถูกกล่าวร้ายว่าเป็นต้นเหตุการหย่าร้างของเจ้าฟ้าชายชาลส์เจ้าชายแห่งเวลส์และเจ้าหญิงไดอาน่าหรือเจ้าหญิงแห่งเวลส์ซึ่งหลังจากที่ยุติชีวิตสมรสของทั้งคู่ลงอย่างอื้อฉาวแล้ว เจ้าฟ้าชายชาลส์และคาเมล่าซึ่งเคยรักกันมายาวนานได้เข้าพิธีเสกสมรสอย่างเรียบง่ายเมื่อปี 2548 แต่ยังคงเป็นข้อกังขามาโดยตลอดว่าชาวอังกฤษจะให้การยอมรับคาเมล่าในฐานะว่าที่ราชินีคนต่อไปหรือไม่ ความอ่อนไหวในประเด็นนี้ทำให้สำนักพระราชวังอังกฤษเคยประกาศว่าคาเมล่าจะใช้พระอิสริยยศว่าเจ้าหญิงพระราชชายาหรือ Princess Consort แทน เมื่อเจ้าฟ้าชายชาลส์เสด็จขึ้นครองราชย์ อย่างไรก็ดีดัชเชสแห่งคอร์นวอลล์ค่อยๆได้รับการยอมรับในฐานะพระชายาผู้ภักดีต่อกษัตริย์ในอนาคตของอังกฤษ ซึ่งรายงานของ The Times อ้างแหล่งข่าวว่าเจ้าชายทรงสนับสนุนมาโดยตลอดว่าพระชายาอันเป็นที่รักของพระองค์สมควรได้เป็นพระราชินี โฆษกของพระตำหนักคลาเรนซ์กล่าวเมื่อวันเสาร์ว่าทั้งสองพระองค์ทรงซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระราชินีเมื่อได้รับทราบข่าวนี้ หนังสือพิมพ์ฉบับวันอาทิตย์ของอังกฤษพากันตีข่าวนี้ในหน้าหนึ่ง โดย Daily Mail พาดหัวว่าคาเมล่าจะได้เป็นพระราชินี ส่วน Sunday Times กล่าวว่าควีนทรงแต่งตั้งควีนคาเมล่าและว่าจากการนี้ได้ยุติความขัดแย้งและความสับสนยาวนานหลายปีเกี่ยวกับอิสริยยศในอนาคตของคาเมล่า คำประกาศมีออกมาล่วงหน้าวันครบรอบ 70 ปี การฉลองสิริราชสมบัติของสมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่ 2 ที่ทรงขึ้นครองราชย์เมื่อวันที่ 6 กุมภาพันธ์ 2495 ภายหลังการเสด็จสวรรคตของสมเด็จพระเจ้าจอร์จที่ 6 พระราชบิดา ขณะนั้นเจ้าหญิงอลิซาเบธมีพระชนมายุ 25 พรรษา ควีนอลิซาเบธที่ 2 ทรงสร้างประวัติศาสตร์เป็นองค์ประมุขที่ครองราชย์ยาวนานที่สุดของอังกฤษ โดยทรงทำลายสถิติการครองราชย์นาน 63 ปี 7 เดือน ของสมเด็จพระราชินีวิกตอเรีย เมื่อเดือนกันยายน 2558 อังกฤษจัดเตรียมงานฉลองการครองราชย์ครบรอบ 70 ปี หรือ Platinum Jubilee อย่างยิ่งใหญ่ ด้วยพระราชพิธี เทศกาลดนตรี และกิจกรรมมากมายนาน 4 วัน ช่วงต้นเดือนมิถุนายน ที่ตรงกับพระราชพิธี ราชาภิเษก 2 มิถุนายน 2496 ขอขอบคุณเนื้อหาของข่าวนี้จากไทยโพสต์นะครับ และนี่ก็เป็นเรื่องราวของราชวงศ์อังกฤษ ที่เตรียมแต่งตั้งคาเมล่าขึ้นเป็นราชินีคนต่อไปหลังจากเจ้าฟ้าชายชาลส์ขึ้นครองราชย์ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมสั่นกระดิ่งที่ช่องให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆด้วยกันต่อไปสำหรับ FanFirst เปิดข่าวเล่าเรื่องคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ